การไปแข่งโอลิมปิกเนี่ยมันเป็นเรื่องของประเทศชาตินะเป็นเรื่องส่วนรวมแต่เราทราบตามกระแสอยู่มีคนพูดกันเยอะ ความเห็นส่วนตัวผมนะณตอนนี้นะเพราะว่ามันเพิ่งเกิดเหตุดราม่าเนี่ยอันนี้ขอบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวก่อนว่าเราต้องแยกกันก่อนนะครับว่า เรื่องเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยมันเป็นเรื่องของส่วนรวมนะครับเป็นเรื่องของภาพรวมประเทศเลยนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่ เอาต้องพูดกันตรงๆว่าการไปแข่งโอลิมปิกเนี่ยมันเป็นเรื่องของประเทศชาตินะเป็นเรื่องส่วนรวมนะครับส่วนการกระทำผิดเนี่ย เป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ กระทบหรือไม่กระทบเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะครับแต่การพิจารณาเรื่องนี้เนื่องจากมันเป็นเรื่องในนามของเป็นคำขวัญของจังหวัด มันเป็นในนามจังหวัดขอนแก่นเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ย นะครับ ท่านผู้ว่า ก็ได้บอกแล้วว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คงจะต้องให้คณะกรรมการบริหารจังหวัดนะครับรวมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย นะครับออกความเห็นก่อน นะครับพิจารณาก่อนไม่ใช่ว่า เกิดเหตุแบบนี้แล้วท่านจะไปตัดสินเขาเลยเพราะว่าเรื่องนี้ ยังไม่ถึงที่สิ้นสุด นะครับยังไม่จบนะศาลยังไม่ได้พิจารณาอะไรเลยนะครับเพียงตอนนี้ยังเป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาแค่นั้นเอง เขายังไม่ได้เป็น อะไรทั้งหลายนะครับ แต่ก็สังคมก็เริ่มจะไปตัดสินเขาแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้บริหารจังหวัดเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบยุติธรรมนะ
ครับ
ครับ
แต่ซึ่งตอนนี้ก็ นายก็เพิ่งทราบแค่เรื่องดราม่าแต่ยังไม่มีการเรียกประชุมคณะกรรมการจังหวัดอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
ยัง ครับ ยังครับก็เราก็ต้องแต่ เราทราบตามกระแสอยู่มีคนพูดกันเยอะ คือมีคนพูดกันเยอะนะครับแต่เรื่องพวกนี้มันต้องมีที่มาที่ไปก่อนนะว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆคุณไปเปลี่ยนคุณไปอะไรเงี้ย ต้องชี้แจงสังคมได้นะ อย่าเพิ่งไปมองด้านเดียว
ได้
มองทุกๆด้านนะครับ
ไม่เคยเห็นบัตรตัวจริงที่เขาปลอม แต่ว่าเคยเห็นที่เป็นระบบถ่ายเอกสารมา แล้วให้เรามาตรวจสอบว่าบัตรใบนี้มันมีจริงหรือไม่ เราเข้าไปตรวจสอบแล้วมันไม่มีในระบบ อันนี้คือเห็นเป็นถ่ายเอกสารนะคะ แต่ตัวจริงบัตรตัวจริงไม่เคยเห็นค่ะ ค่ะ
ครับ
มันมีเหมือนกัน ค่ะ
แต่ถึงเขาจะทำยังไงก็มาใช้กับระบบราชการไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบราชการนี่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้บัตรเข้าไปอ่านข้อมูลใช่ไหมคะ มันมีชิป
ครับ
อย่างโรงพยาบาลธนาคารอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาใช้หน่วยงานส่วนใหญ่จะใช้ระบบที่อ่านบัตรนะคะ ต้องเสียบบัตรเข้าไปในเครื่องค่ะ อันนี้มันมีโทษที่กำหนดเกี่ยวกับการปลอมแปลงบัตรนะคะตามพระราชบัญญัติบัตรประชาชนนะคะ
ครับ ครับ
มาตรา 14 วงเล็บ 3 นะคะ ว่าผู้ใดปลอมแปลงบัตรนะคะ ผู้นั้นมีโทษ จำคุกนะคะ ตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือ ปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วครับ